เหมือนชีวิตพันผ่านคือวันอันเปลี่ยวเหงา ตัวเป็นของเราใจของใคร มีชีวิตเพื่อสู้คือวันอันโหดร้าย คือมีตัวกับใจไม่ตรงกัน คืนนั้นคืนไหน แต่แพ้ตัว คือวันอันน่ากลัวกลัวแพ้ใจ ผ่านตามแสงสี สีวิไล อาจหลงทางไปไม่ชัดเจน
ทุกคนนะครับ
ตัวเล็กตัวเล็กมายืนข้างหน้าพี่หญิงเนี่ยเออข้างหน้าข้างหน้าลูก
วันนี้ก็ดีใจมากที่ได้กลับมาเจอ ญาติผู้ใหญ่ เจอน้องๆเจอ ไม่ได้เจอกันมานานดีใจครับดีใจกับบรรยากาศแบบนี้ครับแล้วก็คิดว่าปีต่อๆไปคงมีบรรยากาศแบบนี้อีกต่อไปนะครับผมก็ขออวยพรให้ ผู้ใหญ่ ทุกท่าน ที่อย่าสายแม่ไม่รู้ ก็ขอให้ญาติ ทุกคนมีความสุข มั่งคั่งร่ำรวยทุกคนนะครับขอบคุณครับ